ฟังด่ดวนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่23ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าฝน BM กลับมาอีกแล้วรายงานล่าสุดครับเขาพระวิหารน,นั้นเดือดกันสุดๆณนะตอนนี้พร้อมกับ f 16ของไทยเราครับขึ้นถล่มถึง6ลูกฐานขาเมรแตกกระจายกันเลยทีเดียวพร้อมกับโซนกองทัพภาคที่1เองครับก็มีการล็อกเป้ายิงฐานกแกกเมื่อของขมรเนี่ยพินาศวอดวายกันอีกแล้ว โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายเดนของไทยเรากันก่อนที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับหนักมากถึงหนักที่สุดโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารครับขเขมรเนี่ยมีการระดมยิงมาอย่างหนักซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังพบว่า มีการตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายไทยเรากับฝ่ายเขมินเองนะครับก็ฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการดิงแบบสนับสนุนรวมอํานาจบุ่งเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยเราทั้งในปริบาโมอีแดงครับช่องคานมมาขณะที่กัมพูชาเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยจรวดหลายลำกล้องอย่างเบียร์พิเนี่ย แล้วก็ปืนใหญ่จำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งรัศมีของการยิงขมีน,นครับก็ถึงกับเข้ามาพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยหลายระลอกเหมือนกันกระสุนบางส่วนครับตกใส่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยวจุดชมวิวผาโมอีแดงใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับแล้วก็ตลาดสินค้าชุมชนแบบเสียหายอย่างหนักมากๆคือขมนก็กะจะทําลายหนานีมันเราเหมือนกันแล้วการที่แจงมาของรัฐบาลที่สองจากเป็นทางการนะครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะได้เรียงมาตั้งแต่พื้นที่ช่องอันม้าก,กันก่อนนะครับช่องอันม้าเนี่ย ฝ่ายไทยเราครับปฏิบัติตามแผนเชิงรุกดําเนินการกวาดล้างทําการสถาปนาเสริมความมั่นคงณนะที่หมายที่ฝั่งเขมรเนี่ยเคยยึดเอาไว้ตรงนั้นอยู่เราก็กวาดล้างไปเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบ100%ได้ แต่ที่มันพีคกว่านั้นครับคือเขมรในบริเวณช่องอันมานั้นมีการย่องมาเอารถที่ทิ้งไว้หลังจากที่เราตีฐานแตกไปครับแต่ว่าไทยเราเนี่ยเห็นเสะกอดก็เลยยิงปรามก่อนที่จะเพ่นหนีมอเตอร์ไซค์ของเขมรครับกลายเป็นของฝากจากฮุนเซนกันเลยทีเดียวยังมีหน้าที่จะมาย่องเอารถโมไซค์อีกสําหรับทหารเขมรนะครับก็ขาดไปไม่ได้นะคือเวลาเขมรนี้เนี่ยไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับคือวิ่งไปแต่ตัวปืนก็ไม่เอานะบางคนเนี่ยไปแบบไม่ใสร่รองเท้าไม่ใส่อะไรเลยครับไปแต่ตัวล้วนล้วนก็เลยทำให้เราครับสามารถยึดได เรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากในบริษัทช่องกันมาแล้วก็ในโซนจังหวัดตราดน,นะครับที่กรเม่ทิ้งเอาไว้ way, เป็นลายต่างหน้าต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับที่กรงรับที่สองรายงานออกมาครับก็เป็นโซนซัมแต่ดวนตวน,ตวนภูผีสัตตสมพนุมปฏิติโสช่องตดเท่ารายงานล่าสุดครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนใหญ่นะครับ รวมไปถึงใช้จรวดเบียมยีนั้นยิงเข้าใส่แนวการวางกําลังของฝ่ายไทยเราซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยครับเราก็ทําการตอบโตู้และก็ใช้ปืนใหญ่ยิงทาลายเป้าหมายได้หลายจุดเช่นเดียวกันคือจุดนี้เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นการรบแนวยาวมากนะครับซัมแต่โดนตวนูผีสตตาโสมพนมปสิธิโสซ,ซึ่งมันใกล้กับเขาพระวิหารนะครับขมนก็อยากจะรักษาจุดแข่งขงพวกเขาเอาไว้เหมือนกันนะครับกับจุดนี้มันก็เลยเกิดแนวรบที่เป็นแนวยาวมากๆอีกจุดหนึ่งครับเป็นบริษัทผามอมแดงกับห้วยตาเรีย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดุเดือดมากๆโดยทางกองทัพภาคที่2ครับก็บอกว่าทั้ง2ฝ่ายเนี่ยมีการประทะก,กันเป็นระยะนะครับฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดครับปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังและก็ปืนใหญ่มาตกบริเวณป่ายางบ้านสำม,มิงและก็บ้านภูมิสรอนแต่ว่าฝ่ายไทยครับก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าปืนคอเนี่ยบวกกับโดนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ทําการยิงต่อต้านปืนของขเขมรยังรวมถึงยิงตัดเส้นทางส่งกาลังมารุงของฝ่ายกัมพูชาด้วยกับจุดนี้ส่่่วนนนนนออกกจุดึงงรั็ไมมาาตต้้แภูเขืพหิ8 ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับได้มีการยิงจรวด BMD-11 เข้ามาตกบริเวณยอดภูดมะเขือด้วยนะครับแล้วก็บริเวณบานหินแปดก้อนหลายนัดเลยโดยฝ่ายไทยเราครับก็ตอบโต้ด้วยการใช้ปืนใหญ่นอกนั้นเนี่ยยังมีการตรวจพบโดรนขนาดใหญ่บินจากท่านภูมะเขือครับไปยังผามอยีแดงในความยาวเนี่ย1.5กิโลเมตรส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่ปราสาทคนานะครับฝ่ายเราเองก็ ดำเนินการสถาปนาวความมั่นคงดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงครับแล้วก็ตึงกําลังในพื้นที่เช่นเดียวกันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าฝ่ายใทยเรานั้นได้มีการดําเนินการพิสูจน์ทราบกวาดล้างสถาปนาวความมั่นคงและวางตึงกําลังตามแนวที่หมายแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงยิงจรวด b m เ1เครับเข้าใส่ฝ่ายในเราบริเวณเนินสามาสุและก็ตาควาย ซึ่งทาให้กําลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนายแล้วดังรรบพับที่2เองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตรวจพบระเบิดทุนระเบิดจานวนมากในบริเวณเนินสามาูเลยซึ่งก็สะท้อนภาพการรบสมัยใหม่เลยครับแม้ว่ากองทัพไทยเราเนี่ยจะเข้าควบคุมและก็ยึดได้ที่หมายแล้วแต่การปฏิบัติทางทหารเนี่ยไม่อาจเดินหน้าได้อย่างรวดเดียวกับเนินสามาสูก่อนหน้านี้เราใช้เวลาถึงประมาณโอ้เกือบสิวันเหมือนกันเนื่องจากสนามรบนี้ครับเต็มไปด้วยทุนระเบิดทําให้การรุกคืบเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างเชื่องช้า แม้ว่าเราจะได้เปรียบในเชิง้นที่แล้วก็ตามอันนี้เป็นในโซนของเนิน350นะครับมีสนามทุ่นระเบิดแล้วก็กับระเบิดสแสวงเครื่องเนี่ยจำนวนมากที่ถูกฝังดินเอย่ยซ่อนพรางไว้ใต้ดินเอย่ยเป็นเล่เหลี่ยมของเขมรเองนะครับพอเรายึดได้เนี่ยมันก็ วางกับระเบิดวางระเบิดสแสวงเครื่องไว้หมดเลยอย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์ตอนนี้แนวรบเขาพระวิหารน่าจะดุเดือดที่สุดในทรนกองทัพทัที่สองเพราะในภาษาตาควายเนี่ยเหมือนขม้น,นี่ก็เอายากแล้วนะครับการจะปีนป่ายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าในแนวรบของพระวิหารนั้นขมนยังต่อกรกับเราได้อยู่เพราะเขาก็มีพื้นที่สูงอยู่เหมือนกันซึ่งจุดประทัดหลักของแนวรบนั้นเนี่ยก็น่าจะเหลือจุดเดียวนะครับห้วยตา,มมาเรียโดยลักษณะนเนี่ยเป็นร่องน้ำครับที่ไหลระหว่างภูม่าเขือกับเขาพระวิหาร ลงไปในพื้นที่ช่องคานม้าผ่านวัดแก้วนะครับซึ่งเดี๋ยวว่าจุดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทับซ้อน4.6ตารางเมตรที่เขเมรน,นั้นกินเราเข้ามาโดยหลังจากที่ปะทะรอบที่แล้วนะครับเราสามารถยึดเดินภูมิเขือได้เนี่ยยาวไปถึงช่องโดนเอายาวไปถึงพลานหิน8ก้อนบวกกับเราคุมล่าสุดเนี่ยเป็นช่องตาเท่ากับเขาสัตตสมเท่ากับว่ากัมพูชาครับก็ได้เสียดิบนในการควบคุมพื้นที่แถบนี้เกือบทั้งหมดนะเพราะว่าไทยเราครับก็ยึดจุดที่ได้เปรียบในทางยุทธวิธีเอาไว้ได้แล้วซึ่งหลลายยกรีเคับ ขาเมรก็มีการถอนตัวออกไปค่อนข้างไกลแต่ว่าการกลับมารอบนี้ของขาเมรครับพยายามจะตีภูมิะเขือและก็โซนพรานหิน8ก้อนโซนห้วยตำมมารียก็เรียกว่า เป็นแนวเดียวเลยที่กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายรุกแล้วไทยเราเป็นฝ่ายรับคือตอนนี้เนี่ยเสียเกือบทุกแนวแล้วถ้าเกิดได้นับรวมกอรับบัตรที่สองเนี่ยก็น่าจะเหลือเนินเดียวที่เขมรได้เรียบครับก็คือเนิน745ในบิรีช่องบกที่ดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่เพราะเขมสรสถาปนาที่มั่นแข็งแรงเหลือเกินบวกกับจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เราเองยังตัดถนนเข้าไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าเขมรตัดถนนถึงแล้วเราเนี่ยเดินข้ามไปเป็นวันนะไปยังเนิน745ครับถือว่าไกลามาก จุดที่เหลือนั้นไทยเราก็ผลักดันมพูชาสําเร็จก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้นะครับที่ขมรเองก็เลือกที่จะโจมตีจุดนี้ของเราอย่างหนักแนวรบเขาพะวิหารครับไม่ว่าจะเป็นภูมักเขือเอ่ยห้วยตามาเรียเอ่ยพรานหิน8ก้อนเอ่ยผาโมยแดงเอ่ยเนี่ยขมรจัดหนักจัดเต็มมากๆนะช่วงนี้ซึ่งก็ต้องให้กําลังใจพี่น้องทไารเราเหมือนเดิมนะครับก็เราอาจจะตีแตกแล้วก็ยึดครองแบบทั้งแนวได้เลยทั้งวัดแก้วแนวรบเขาพะวิหารแบบเนี้ย มันก็จะได้เปรียบแล้วขมรก็ไม่น่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้อีกนะถ้าเกิดว่าเรายึดจุดนี้ได้แต่ขมຈก็ทุ่มเทสับบลังทั้งหมดเหมือนกันนะครับมาลงที่จุดนี้จุดเดียวโดยก็ต้องรออัปเดตความคืบนหน้ากันอีกรอบนึงนะครับต้องผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อนเพราะขมຈโจมตีไทยเราอย่างหนักไม่งั้นเอส16ครับไม่ถล่มถึง6ลูกอย่างแน่นอนเอาละมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่1กันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่1 เรียกว่าเราอดูเดือดไม่แพ้กับกองทัพปที่2เลยครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าเราได้มีการสูญเสียวีรบุรุษอีก1คนครับในพื้นที่บ้านหนองจานโดยทั้งสองฝ่ายไทยและก็เขมรนั้นยังพยายามแย่งชิงยึดครอง3พื้นที่สําคัญเอาไว้อยู่ซึ่งรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพปที่หนึ่งครับก็ระบุออกมาว่าในพื้นที่บ้านครองแผงกระเบตาปยาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยดำเนินการสถาปนาความแข็งแรงของที่มั่นและก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับด้วยปืนใหญ่บวกกับอาวุธเล็งตรงปืนเล็กและก็ใช้บีเอ็ เราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเช่นเดียวกันแล้วดับการตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อควบคุมพื้นที่ส่วนบ้านหนองยาแก้วตอนนี้นะครับฝ่ายกัมพูชาก็ดําเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่เหมือนกันและเตรียมสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับรวมมาถึงตอบโต้ตามสถานการณ์ตอนนี้บ้านหนองยาแก้วก็รู้สึกเหมือนจะมีความคืบหน้ามากกว่าเดิมก็เตรียมที่จะสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับและก็ตอบโต้ตามสถานการณ์ก่อนนัานี้เนี่ยเราเหมือนจะ ยังไม่บิดเสร็จแต่ว่ารอบนี้น่าจะเข้าไปได้อีกรอบหนึง่งและก็สถาบานาที่มั่นอยู่ก็ต้องให้กาลังใจกับบ้านหนองยากแก้วนะครับอีกจุดหนึง่งพื้นที่บ้านหนองจานครับรายงานล่าสุดออกมานั้นฝ่ายกัมพูชานเนี่ยเสริมความแข็งแรงของทีมั่นซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนนะครับเพื่อควบคุมพื้นที่โดยในวันนี้เนี่ยกองกำลังบุรพาครับได้ปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมายทางทหารฝ่ายกัมพูชานในพื้นที่ปอยเปตจำนวน2แห่งด้วยกันโดยสามารถยิงทะเบายอาคารที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการและก็เก็บอาววุุธกกกกรรรระสนนนนนซึ่่่่่่งงงถือือออออออาาาาาไมมีีพพเเเัััศยยูใคคคคดแแขบิท เป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนจะแยกย้ายส่งไปทํางานสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเองครับก็ได้แปลสภาพเป็นานปฏิบัติการทางทาหารโดยอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญเนี่ยประมาณ2กิโลเมตรอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นอาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมนต์ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญเดิมทีครับเป็นอาคารในการจัดทําบัญชีมาแล้วก็กลุ่มสแกมเมอร์ด้วยซึ่งก็ได้แปลสภาพเป็นที่เก็บอาวุธเก็บกระสุนของฝ่ายกัมพูชาแล้วจากการตรวจสอบครับก็พบว่า พลซุปยิงของฝ่ายกัมพูชานเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่นั้นอีกด้วยเราก็เลยยิงไปถล่มไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าถล่มเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะเพราะดูจากรูปภาพก็เป็นรูแบบแบบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับโซนนั้นของเมรได้เป็นอย่างดีนี่เหมือนเป็นการยิงเตือนก่อนนะครับแล้วอีกหนึ่งรายงานนะครับก็คือไม่อยากจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นว่าในพื้นที่หนองจานนะครับ กำลังพลของไทยเรานั้นถูกโจมตีขณะออกลาดตระเวนในพื้นที่ครับส่งผลให้เสียชีวิต1นายครับแล้วก็บาดเจ็บอีก4นายโดยคอมมิก็มีการลอบซุ่มจมตีไทยเราอยู่ขณะที่เราออกลาดตระเวนนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราไม่อยากสูญเสียเลยกับฝั่งของบ้านหนองจานบ้านหนองยาแกว แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับก,บการรบในรอบนี้เนื่องจากเขมรก็น่าจะาคุ้นจินบื้อที่แล้วก็เตรียมการเป็นอย่างดีอยู่ขนาดว่าเราเนี่ยทำลายฐานที่มั่นทำลายคลังอาวุธต่างๆได้หลายจุดเหมือนกันนะแต่เขมรก็ยังสู้ยิบตาแบบนี้ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นงานง่ายสำหรับกองทัพที่หนึ่งเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าเราจะสามารถยึดพื้นที่คืนได้กับบ้านหนองจันทร์หนองยาแก้วแล้วก็บ้านคลองแผงอำเภอตาพยายังไงก็ต้องส่งแรใงใจแรงใจให้กับพี่น้องทหารใทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด,ด ระอุร้อนแดงอย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่กองทัเพเรือจังหวัดตราดครับก,ก็เป็นสีเขียวเลยครับควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เกือบทั้งหมดทัเพเรือก็ไปก่อนเพื่อนเลยครับเพราะว่าขมีน,นั้นแตกกระเจิงไปหมดแล้วซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราในรอบเย็นของวันและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอับบบ